สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนครับเปิดดวงชะตาเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะครับช่วงนี้ลัคนาราศีมีนเงินดีมั่นคงนี่ดวงเฮงปังรวยชัดเจน อ่ะ เรามาติดตามกันได้เลยครับว่าเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้าง ชัดเจนและดูดีนะและจะดีขึ้นเรื่อยๆจะบอกให้ชาวลัคนาราศีมีนไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับถูกอกถูกใจคำทำนาย เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code หรือเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะครับ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ในหลักโหราศาสตร์จีนเนี่ย ระบบสุริยคติ จะเปลี่ยนปีนักษัตริย์จากปีมะโรง หรือซิงค์มาเปลี่ยนเป็นจีก็คือปีมะเสง ก็คือ ในวันที่3กุมภาพันธ์ แบบจีนนะ นับปีนักษัตริย์แบบจีน ส่วนนักษัตริย์แบบไทย นะ เขาเรียกว่าจะเปลี่ยนกันตอนขึ้น1ค่ำเดือน5ตรงกับ29มีนา ก็เลยไปหน่อยเลยไปเดือนหนึ่งเกือบ2เดือนน่ะเพราะว่าต้นเดือนกุมภากับปลายเดือนมีนา งั้น ก็ดวงป่งดวงเปลี่ยนใช่ไหม ปีกุลก็จะปีชงปีนี้เพราะเป็นปีมะเสงแต่รายละเอียดมันก็ต้องไปดูในเรื่องหลักโหราศาสตร์จีนอีกนะแต่เพื่อความสบายใจก็ไปทำบุญไหว้พระแก้ตัวปัดชง แก้ชงปัดตัวมันแก้ตัวปัดชงอะไรเรา นะปัดตัวแก้ชงอะไรอย่างเงี้ยคือเราไปเนี่ยเราไปทำบุญอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราไปทำเพื่อสะเดาะเคราะห์อะไรลักษณะแบบนี้นะก็คือไปทำบุญนะตามศาลเจ้า วัดจีนนะ แล้วแต่สะดวกนะ นี่ลัคนาราศีมีนเนี่ยถ้ามาดูในเรื่องโหราศาสตร์ไทยก็ต้องบอกว่าเฮงฮังปังรวย นะครับสบายใจได้เพราะ เริ่มต้นเนี่ยดาวพุธเนี่ย5กุมภาพันธ์เนี่ยย้ายเข้าสู่เรือนวินาศ มันก็อาจจะ วินาศมันก็คือไม่ดีหรอกครับนะวินาศแปลว่าสูญเสียหายสูญหายสูญสิ้นไป อะไรสูญสิ้นไปหนึ่ง สำคัญเหมือนกันนะหลักทรัพย์ สอง คู่ แต่ มันไม่ถึงขั้นว่า ความเสียหายในคู่เนี่ยไม่ได้แปลว่าเลิกลาหย่าร้างอะไรขนาดนั้น มันแปลว่า อาจจะมีช่วงห่าง นะช่วง ไม่ลงรอยช่วงติดขัด และคู่เนี่ยไม่ได้แปลว่าเรื่อง ความรักสามีภรรยาแฟนอย่างเดียว หมายถึงคนที่เราติดต่อด้วยในช่วงนี้ อาจจะไม่ได้รับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ยินเลขหมายที่ท่านเรียกเข้าใจไหม คือการติดต่อสื่อสารอะไรมันจะยังไม่ค่อยดีในช่วงต้นเดือนนะ5 กุมภา คือดาวพุธเนี่ยเป็นดาวหลักทรัพย์ นะครับดาวหลักทรัพย์เนี่ยโคจรเข้าสู่ภพวินาศก็แปลว่าเฮ้ย มันก็อาจจะมีอะไร พัง ติดขัด โดยเฉพาะดาวพุธเนี่ยเกี่ยวกับการสื่อสาร รถรายวดยานพาหนะก็เกี่ยว เพราะมันเป็น ดาวพันธุ พันธุก็เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับอุปกรณ์ในบ้าน เกี่ยวกับยวดยานพาหนะ แต่ไม่ได้รุนแรงไม่ได้เสียหายไม่ได้หนักหนาขนาดที่เรียกว่า จะต้อง ทิ้งจะต้องเปลี่ยน อาจจะมีบางอย่างเล็กๆน้อยๆ เช่น อุปกรณ์สื่อสาร คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์อันนี้อาจจะระมัดระวังนิดหนึ่งนะและยิ่งช่วงนี้ โทรศัพท์นะแล้วก็ ท่านได้ยินข่าวก็จะรู้ว่าบางแบรนด์ก็จะมีเรื่องของแอปที่ไม่พึงประสงค์ ติดมา ใครที่ใช้อยู่นะก็อาจจะเฮ้ยเปลี่ยนใจแล้วไม่เอาแล้วนะขายทิ้งหรือว่าอะไรก็เป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ นะหรือ โทรศัพท์ มันหมดอายุแล้วมันใช้มาหลายปีแล้วมันติดขัดมันเริ่มจะไม่ดีแล้วลำโพงเปิดเสียงอะไรไม่ดังอะไรเงี้ยไม่มีโอกาสครับ เพราะดาวพุธเนี่ยมันเกี่ยวกับการสื่อสารนะคอมพิวเตอร์ อะไรต่างๆนานา ช่วงที่ดาวพุธเข้ามรณะในดวงชะตาผมเนี่ยของผมลัคนาราศีมังกร ช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงของ เดือนประมาณเดือนสิงหากันยาอันนั้นผมก็ซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ เพราะคอมเก่ามัน งองแง พอซื้อใหม่ปุ๊บมันใช้ได้ดีเหมือนเดิมเลยคือดาวพุธมันเป็นดาวที่เดินรวดเร็วเข้าใจไหม ฉะนั้นมัน บางทีมันติดขัดเราเฮ้ยแต่ว่าด้วยความที่เราจำเป็นต้องใช้ทำมาหากินเลยแหละ อุปกรณ์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์โทรศัพท์อะไรพวกนี้ไงผมทำคลิป เนี่ยทำคลิป YouTube ทำสอนออนไลน์ทำอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยมันพังไม่ได้ เข้าใจไหมเน็ตเนิร์ดก็ ต้องห้ามหลุดห้ามอะไรตลอดเวลาอย่างเงี้ยฉะนั้นมันก็เป็นผลเสียหายฉะนั้นมันต้องซ่อมมันต้องซื้อมันต้องทำอะไรเลย แต่กรณีของท่านเนี่ยถ้าเกิดรอผ่านช่วงนี้ไปซึ่งไม่นานมันอาจจะ กลับมาดีเหมือนเดิม มันอาจจะรวนอะไรเล็กน้อยรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับลูกค้า คนที่ติดต่อเจรจาด้วยช่วงนี้อาจจะ อะไรรับที่รับปากไว้เพราะพุธมันคือเรื่องของคำมั่นสัญญาดาวพุธเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการตกปากรับคำสัญญาทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น สัญญาปากเปล่าหรือว่าสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษร ก็มีโอกาสที่จะติดขัดมีโอกาสที่จะต้องถูกเลื่อน นะขอเลขบัญชีหน่อยค่ะ ส่งให้ไปอ๋อยังไม่พร้อมค่ะเดี๋ยวสิ้นเดือน <laughs> อะไรลักษณะแบบนี้นะลัคนาราศีมีนก็นิดหนึ่งตรงนี้นะจ๊ะแต่ไม่ต้องกลัว ดาวพุธเนี่ย5 กุมภามันย้ายเข้าสู่ราศีกุมใช่ไหมภพวินาศ เดี๋ยวปลายเดือนมันก็ขยับแล้ว ปลายเดือนมันก็ขยับแล้วไม่ถึงไม่นานครับ นะ ไม่นานมาดูดาวนี้ดีกว่า นะก็ดาวพุธย้ายในช่วง5 กุมภาพันธ์เนี่ย เอาง่ายๆก็เกือบเต็มเดือนนะก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการ 1ตัวเราเนี่ยระมัดระวังเรื่องอะไรเรื่องคำพูดการติดต่อการสื่อสาร ดาวพุธมันคือการสื่อสารการติดต่อฉะนั้น พูดก็ หรือ ตกปากรับคำหรืออะไรก็ตามเนี่ย พยายาม เลี่ยงๆไปก่อนก็ได้นะ บางทีมันยังไม่ถึงกำหนดเวลาอย่างเงี้ย เจ้านงเจ้าหนี้โทรมาเร่งรัดหรืออะไรก็ตาม ก็คือเอาตามสัญญาสัญญาต้องจ่ายวันไหนก็ ตรงนั้นแหละ บางทีธรรมดาครับเขาก็ต้องรีบเก็บก่อนรีบอะไรก่อนเพื่อให้มัน เงินบัญชีเขาหมุนเวียนถูกไหม แต่ของเราเนี่ยบางที บางอย่างเนี่ยเรามี สมมุติบัตรเครดิตเงี้ยมันมีหลายใบสินเชื่อส่วนบุคคลอีกอะไรอีกหน้าบ้านรถ หนี้สินอะไรทั้งหลายเนี่ยบางทีอยู่ๆมันนึกยังไงไม่รู้มันมาพร้อมกันหมดเลยบิลเป็นปึ้งเลยอ่ะใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเราเป็นลูกหนี้ที่ดีเนี่ย บางทีโอ้โหเงินมันก็หมดบัญชีเหมือนกันนะจ่ายทุกอย่างพร้อมๆกันอะไรลักษณะแบบนี้มันก็ต้องเนี่ย ค่อยๆ จัดการ นะแก้ปัญหาดึงระยะเวลาสักนิดให้มัน deadline ให้มันโอเค แล้วเราค่อยหาเงินมา จัดการบริหารเข้าไปเนี่ยมันก็จะแก้ไขไปได้นะอย่าเพิ่งใจเร็ว อย่างที่บอกอ่ะดาวพุธมันคือคำสัญญาคำมั่นสัญญาหรือว่า สนธิสัญญาธุรกิจทั้งหลายเนี่ยต้อง ช่วงนี้ช้าหน่อยดึงช้าอย่าเพิ่งตกปากรับคำ นะ รวมทั้งถ้าท่านไม่โดนเอง เช่นเรากำลังจะได้เงินแล้วเขายังไม่จ่ายอย่างเงี้ยมันก็ อาจจะได้เป็นรูปแบบนั้นก็ได้แต่ถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายจะต้องจ่ายเงินอะไรเงี้ยเราไม่ต้องรีบ ถ้ามันยังไม่ถึง deadline ยังไม่ได้ถึงกำหนดจริงๆเนี่ยเรา ไปจ่ายตรงเวลา นะครับถ้ารีบจ่ายก่อนเดี๋ยวมันมาเพียบเลยเพราะว่า อย่างที่บอกอะ เราจ่ายเงินปุ๊บ ข้อมูลของเราเนี่ย มันลิงก์กันไปหมดอะ เจ้าหนี้ทุกเจ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินหรืออะไรก็ตามเนี่ย เราจ่ายเจ้านี้ปุ๊บอีกเจ้ามันรู้ทันทีนะว่าจ่ายมันมาคุณสังเกตดิ ยิ่งเดี๋ยวนี้จ่ายทางออนไลน์ใช่ไหมโอนบัญชีธนาคารสแกน QR code ทั้งหลายเนี่ย พอมันขึ้นระบบปุ๊บมันรู้เลยอ๋อมึงจ่ายบัตรนี้แล้วมาอีกบัตรหนึ่งจะมาแบบไม่ถึงเวลามันก็มานะรวมทั้งค่าต่างๆประกันรถประกันชีวิตประกันอะไรมาหมดพร้อมกันฉะนั้นต้องระมัดระวัง เนาะก็คือจ่ายตามเวลาละดึงพูดง่ายอะไรที่เป็นสัญญาโดยเฉพาะเกี่ยวกับการเงินนะดึงช้าไว้ นะดึงช้าไว้ก่อน เพราะดาวพุธมันยังไม่ส่งเสริมเราในช่วงนี้ อันนี้จุดเนี้ยคือดาวพุธที่เข้าเรือนวินาศที่อยากจะแชร์ให้ฟัง นะที่จะเจอปัญหารวมทั้งอุปกรณ์อะไรเนี่ย นะ เวลามันพังก็พยายามซื้อก็ถ้าใครมีเครดิตนะก็ผ่อน 10% เอ้ยผ่อน10 0% 3 เดือน 10 เดือนอะไรไปอ่ะเพราะถ้าเป็นอย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เดี๋ยวคอมพังปุ๊บ อ่ะ เฮ้ยจ่ายเงินสดเลยซื้อปุ้ง เดี๋ยวมือถือมันงอแงอีกเฮ้ยคอมใหม่มือถือต้องใหม่ดีวะเดี๋ยวมือถือรวนอีก แล้วคุณจะต้องจ่ายเงินสดซื้ออีกมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ฉะนั้น ถ้ามันจะพังมันจะรวนมันจะอะไรก็ตามนะก็ยืดระยะเวลา ในการจ่าย นะใช้เครดิตใช้อะไรว่ากันไป เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับก็พยายามดึงไปให้พ้น จนถึงปลายเดือนอ่ะมันจะสวยกว่านะสถานการณ์มันจะดีขึ้น อ่ะ ทีนี้อาทิตย์ดาวอาทิตย์ครับย้าย13 กุมภาเข้าภพวินาศเหมือนกันแต่อันนี้กลับดี ดีเพราะอะไรดีเพราะว่าดาวอาทิตย์มันเป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริวินาศแปลว่าอุปสรรคหมดไป ฉะนั้น มันก็ไม่ได้แย่ครับ ถึงได้บอกว่ามันก็ไม่ได้แย่ จุดที่ดวงชะตาเนี่ย ที่ส่งผลกระทบจากดาวพุธในเรื่องที่กล่าวมาแล้วเนี่ย มันไม่ได้แย่ถึงขนาดที่ว่าทำให้ท่านเนี่ย โซซัดโซเซ มันยังโอเคเพราะดาวอริมันก็เข้าวินาศแปลว่าไอ้ความเสียหายโดยคำว่าอริเนี่ยคือแปลว่าหนี้สินโดยตรงเลย มันเข้าเรือนวินาศแปลว่าอะไร หมดหนี้ หรือไม่ก็ หนี้หมายถึงอาจจะเป็นหนี้ที่เป็นลักษณะของรอบเล็กๆอะไรลักษณะแบบนี้ ผ่อนครบแล้ว ชำระเงิน ครบงวดแล้วอะไรลักษณะแบบนี้เป็นการดีครับ เข้าใจไหมเพราะอริมันก็แปลว่าหนี้สิน ถ้าจะดูเรื่องหนี้สินต้องดูดาวเจ้าเรือนอริซึ่งก็คือดาวอาทิตย์ในดวงของท่านเข้าเรือนวินาศก็สวยอะสิเห็นไหม อริวินาศก็แปลว่าหนี้หมดถ้ามองในเรื่องหนี้ อริแปลว่าอุปสรรคปัญหาปัญหาอะไรต่างๆที่มันติดขัดมันก็จะจบไป ก็สบายใจสำหรับชาวลัคนาราศีมีน เห็นไหม ในดีก็มีเสียในเสียมันก็มีดี ฉะนั้นเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่หมดอุปสรรคแต่มันต้องรอพ้นไปสัก3 กุมภาก่อนไง นะลัคนาราศีมีนก็ยังไม่ต้องรีบ ทีนี้ก็ยังถือว่าสวยคือดาวดวงอื่นยังส่งเสริมดวงชะตาอยู่ครับไม่ต้องกลัว นะดาวดวงอื่นยังส่งเสริมดวงชะตาอยู่ ในนี้มีดาวผิดตำแหน่งอยู่ 2-3 ตำแหน่งเดี๋ยวผมแก้สักนิดหนึ่งนะ นี่เห็นไหม เวลา ดูดาวปุ๊บเนี่ยเราดูปุ๊บเราดูรู้เลย <laughs> เราดูปุ๊บนี่เราดูรู้เลย นะมันอยู่แบบผิดธรรมชาติอ่ะเห็นปุ๊บมัน ต้องแก้นิดนึง นะดาวที่จะโคจรเข้าสู่ราศี กุมภพวินาศเจ้าเรือนอริวินาศอย่างที่ได้บอกไป เคยได้ยินคำว่าไพรีพินาศไหมคำเดียวกันไพรีก็คืออริ พินาศก็คือวินาศ อริวินาศก็คือไพรีพินาศทำอะไรก็สามารถเอาชนะอุปสรรค ช่วงนี้เจอใครมีปัญหาเดี๋ยวมันแพ้ภัยตัวเองแน่ลัคนาราศีมีนเป็นไง ดีไหมดี ชัดเจนครับตรงนี้ถือว่าช่วยได้เยอะ นะถือว่าช่วยได้เยอะ อ่ะ แล้วก็ที่บอกมาเนี่ยปัญหาจากดาวพุธเนี่ยเดี๋ยวมันก็จบ เพราะ27 กุมภามันก็มาถึงลัคนาราศีมีนของท่านแล้วสบาย ทีนี้ดาวพุธกับดาวศุกร์ ดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำราศีมีนของท่านเป็นราศี ธาตุน้ำ เมื่อเป็นราศีธาตุน้ำ ก็จะได้คู่อสีติธาตุ แปลว่าอะไร หลักทรัพย์ก็มาถึงตัว คู่ก็มาถึงตัวเห็นไหม ไอ้อุปกรณ์สื่อสารหรือว่าอะไรก็ตามในเรื่องของบ้านรถอุปกรณ์ในบ้านภายในบ้านเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายที่ว่ามันติดขัดมันดูก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเหมือนจะพังไม่พังเนี่ยเดี๋ยวมันดีขึ้นเอง หรือไม่ก็คิดง่ายๆครับพังก็ซื้อใหม่ ก็ได้ของใหม่กลับมาก็สวยงาม แล้วมันเป็นคู่อสีติธาตุนี่ให้คุณสูงมากเข้าใจไหม คือราศีท่านเป็นราศีธาตุน้ำดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำเขาเรียกว่าคู่อสีติธาตุพุธเป็นดาวคู่และดาวหลักทรัพย์ ดาวศุกร์เป็นดาวชื่อเสียงและดาวความ เขาเรียกว่าดาวมรณะ แต่มรณะเนี่ยดีเกี่ยวกับมรดกด้วยซ้ำ ฉะนั้นพอมาเป็นอสีติธาตุเนี่ย สวย ทรงคุณค่า คือราศีที่เป็นธาตุเนี่ยแล้วมีดาวคู่ธาตุเข้ามาด้วยเนี่ยโอ้โหบอกความตรง ดีครับ ถือว่าดีงั้นลัคนาราศีมีนจะได้ให้ คือได้รับคุณจากดาวพุธและดาวศุกร์อย่างเต็มที่เต็มกำลัง สบายอกสบายตัวครับ แล้วมาดูการเงินสักหน่อยไหมดาวอังคารเนี่ยย้ายกลับมาอยู่ที่ราศีมิถุน ซึ่งเป็นดาวธาตุลม ราศีมิถุนนั้นเป็นราศีธาตุลมดาวอังคารก็เป็นดาวธาตุลมซึ่งเป็นดาวการเงินของท่าน เข้าสู่ภพที่4ดาวการเงินไปอยู่ในเรือนหลักทรัพย์โอ้โหเงินทองกองเต็มบ้าน อันนี้พูดแบบว่าเวอร์นิดๆเนี่ยนะเงินทองกองเต็มบ้านคือเงินเข้าไปอยู่ในบ้าน ดาวการเงินเข้าไปอยู่ในเรือนของบ้าน พันธุแปลว่าบ้านแปลว่ากิจการ ที่อยู่อาศัยถ้าท่านเป็นร้านค้าก็คือร้านของท่าน ถ้าท่านมีกิจการก็คือกิจการของท่านแล้วเงินมันลงไปอยู่ตรงนี้ แล้วมันถูกธาตุไงธาตุลมเห็นไหมเนี่ยอย่างท่านเนี่ยเป็นธาตุน้ำมีดาวพุธดาวศุกร์อยู่ในราศีธาตุน้ำก็สวย ทีนี้อังคารมันมาดวงเดียว แต่ก็คือดาวถูกธาตุ ถูกธาตุแปลว่าอยู่ได้สบายอกสบายใจเมื่อดาวการเงินของท่านไปอยู่ในเรือนราศีลม นะครับมิถุนเนี่ยธาตุลมราศีธาตุลมเนี่ยแสดงว่าเงินมันก็ดีไง และที่สำคัญ ชาวลัคนาราศีมีนเป็นราศีประเภทอัมพุ อัมพุแปลว่าสัตว์น้ำปลา นะปลาคู่ อัมพุคือภูมิโมภูมิโมก็คือดาวอังคาร อัมพุคือภูมิโมชีโวโสโรและโสรา พันธุและปุตตาและสุภาวะสำคัญ ดาวการเงินเป็นอุดมเกณฑ์อุดมแปลว่ามาก ก็เงินมากอะครับ ผมถึงได้พูดว่าเฮ้ยเงินทองกองเต็มบ้านไม่ได้เกินเลยหรอก แต่พูดให้มัน สวยๆ เห็นไหม เติมเงินเติมพอร์ต เติมกิจการใครที่มีกิจการแน่นอนได้เงินทุนมาเติมกิจการ ได้เงินทุนมากู้ซื้อบ้าน ตีความได้หลายแบบ ได้เงินมาส่งเสริมเติมในเรื่องของเกี่ยวกับหลักทรัพย์ ชัดเจนดูดี และดาวเกตเนี่ยเห็นไหมอยู่ที่ราศีกันเนี่ยเล็งลัคนาท่านอยู่โอ้โห แล้วเล็งไปที่ดาวศุกร์ดาวพุธดาวราหูเล็งราหูเนี่ยมันได้คู่ดีอยู่แล้วเขาเรียกว่าคู่ ราหูทรงยศ หรือราหูเต็มองค์ เพราะราหูเนี่ย มาอยู่ที่ราศีท่านมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนหรอก แต่เมื่อราหูเนี่ยทรงยศแล้วอะ ก็ส่งผลดีครับ ทำไมถึงทรงยศ คือราหูเนี่ยคุณสังเกตไหม ราหูเนี่ยรูปปั้นตามวัดต่างๆตามวัดดังๆอ่ะจะเป็นรูปยักษ์ครึ่งตัวถูกไหม มันจะโผล่มาแค่ครึ่งตัวเนี่ย เห็นแต่ท้องขึ้นไป นะแล้วก็อมพระอาทิตย์อมพระจันทร์เห็นไหมรูปราหูต่างๆอีกครึ่งไปไหนอ่ะอีกครึ่งนี่อยู่นี่ไงหางอยู่ตรงนี้หัวกับหาง เพราะมันเป็นเงา จุดตัดเหนือกับใต้ก็เรียก North Node South Node พระอาทิตย์พระจันทร์โลกเนี่ยมันอยู่แนวตะวันออกตะวันตก เห็นไหมส่วนราหูกับเกตุเนี่ยมันจะอยู่แนวเหนือแนวใต้ มันคือเงาตัดถึงได้เกิดสุริยะปราคาจันทรุปราคาไง ราหูกับเกตเมื่อมันเล็งกันเนี่ยเท่ากับต่อตัวไงครับหัวกับหางเจอกันแล้วราหูก็เป็นไง แหมเต็มตัวเขาเรียกราหูเต็มองค์ราหูทรงยศแล้วว่าแล้วแต่ถือว่าดีครับ ถือว่าดี ก็มีฤทธิ์มีเดช แล้วชาวลัคนาราศีมีนก็รับผลดีแล้วมันรับผลดีจากคู่นี้แล้วเจอคู่นี้เข้าไปนี่ดีสุดๆอ่ะ นะ แล้วดาวศุกร์ก็เป็นดาวมหาอุดด้วย ได้ตำแหน่งมหาอุดสวยงาม ดาวพุธก็ถูกธาตุเข้ามาเป็นคู่อสีติธาตุดาวการเงินก็ถูกธาตุ แล้วก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็เงินอุดม แปลตรงๆเลยเงินอุดมอุดมแปลว่ามากเงินมาก ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพฤหัสบดีก็โยกหน้าดวงชะตาเป็น3แล้วก็แลกเรือนกับดาวศุกร์ เห็นไหม แลกเรือนกับดาวศุกร์ฉะนั้นเงินทองมันไม่ไปไหนอ่ะสบายใจได้สำหรับชาวลัคนาราศีมีน นะศุกร์กับพฤหัสแลกเรือนกันเนี่ยคู่ทรัพย์คู่โชคโอ้โห แล้วก็ส่งผลถึงเรื่องงานด้วย ลัคนาราศีมีนก็จะเดินยืดตัวตรงตัวตึงเลยอ่ะช่วงนี้ดีเดือนกุมภาพันธ์ แล้วมันก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับ <coughs> มีนาเมษาต่อไปเนี่ยจะชัดเจนแล้วนะครับ ต้องพูดได้คำเดียวว่าสวยพี่สวย นะครับเด่นเรื่องอะไรเด่นเรื่องเงินแหละนะ ลัคนาราศีมีนนะช่วงต้นเดือนระมัดระวังอะไรที่มันเสียหายเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคำพูดการสื่อสารอุปกรณ์ภายในบ้านอุปกรณ์การสื่อสารเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลาย นิดนึง ก็ดูถ้าเกิดมันยังพอถูไถไปได้ก็รอ เพราะถ้าดาวพุธย้ายปุ๊บเดี๋ยวมันหายเอง อันนี้เรื่องจริงนะ ตอนนั้นที่คอมผมพังอ่ะ โอ้มันพังแบบ ทำอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแล้วเราต้องทำงานแบบนี้ทุกวันอ่ะ ก็ไปถอยมาเลยคอมเครื่องใหม่ ใช่ไหม พอถอยออกมาใช้ไปสักพักมันแหมอ้าวอยู่ๆดีเฉย <laughs> ก็เลยใช้2เครื่องสลับกันอ่ะโอเค เนาะ อ่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนครับ เดือนนี้ก็เด่นเรื่องเงินอย่างชัดเจนนะยินดีด้วยนะดาวเรื่องดาวดีๆก็ส่งผลดวงชะตาไอ้ดาวร้ายๆก็ กลายเป็นว่าสยบยอม ชีวิตก็ปลอดโปร่ง แล้วก็ทิศทางดูดี นะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนแล้วก็ปี 2568 นี้ก็เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีมีนอ่ะ ไม่ธรรมดาบอกได้เลยดูคลิปยัง คลิปภาพรวมปี 2568 นะไปดูซะ นะดาวพฤหัสบดีจะย้าย 13 พฤษภา นะ ได้ตำแหน่งอัมพุ จตุรเกณฑ์นะ ก็จะเป็นจังหวะชีวิตที่เขาเรียกว่าได้ยศได้ตำแหน่ง อัมพุพลจุ่งแจ้งสี่สถานจันทร์พุธศุกร์ไพศาลส่งสร้อยอีกพฤหัส พิพัฒน์พานเพิ่มพูนผลนา ดวงชะตาใดได้ดั่งพร้อม นับเข้าเกณฑ์พระยานี่เห็นไหมนับเข้าเกณฑ์พระยาปีนี้แหละค่ะ ปีนี้แหละค่ะชาวลัคนาราศีมีนเตรียมพร้อม นะจ๊ะ โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับก่อนจากไป จำไลน์แอด QR code นี้ไว้นะครับ10ที่สุดท้ายแล้วนะ คือมันมีคนจองเต็มแล้วแหละแต่ว่าก็ยังมีคนที่ยังไม่ ได้ชำระลงทะเบียนนะครับ ก็เปิดคอร์สออนไลน์นะครับโหราศาสตร์ไทยนะครับวันอาทิตย์นะเอาสั้นๆเลยนะครับเพราะว่า มันก็จะเต็มอยู่แล้วนะหลักสูตร6เดือนนะครับ2กุมภาพันธ์เรียนผ่าน Google Meet นะส่งลิงก์ให้กดเข้าลิงก์นะ ผ่านไลน์กลุ่มแล้วก็ ขึ้นเลยเข้าห้องเรียนด้วย Google Meet เลยสบายนะครับ 9,900 บาทเท่านั้น นะครับ เรียนการ6เดือนวันอาทิตย์ใครว่าง นะครับรับรองว่าดูดวงเป็นจัดเต็มระบบแน่นอนนะครับ6เดือน 9,900 บาท ก็ไลน์แอดนี้นะครับโหรา915แอดนะมีไลน์แอดด้วยนะครับโหรา915ก็ติดต่อมาแล้วกัน นะครับ ใครที่ตั้งแต่เดือนธันวาติดต่อมาแล้วยังไม่ได้ชำระลงทะเบียนก็รีบๆหน่อยนะเดี๋ยวคนเขา มาบางคนมาถึงก็ ขอเบอร์บัญชีเลยค่ะจารย์อยากเรียนมากนะอันนี้เงี้ยมันคุยกันง่ายนะครับ ส่วนคนที่ยังคือถามได้นะไม่เข้าใจตรงไหนอยากรู้ข้อมูลแบบไหนถามได้ตลอดนะครับแต่ว่าการตัดสินใจก็อยู่ที่ตัวท่านนะบางคน ถามปุ๊บปั๊บ จ่ายเงินชำระลงทะเบียนก็โอเคเลย นะครับเพราะว่าผมไม่อยากจะปล่อยรับ เยอะเกินไป นะครับบางทีก็มาเป็นช่วงบางทีวันหนึ่ง10คนจ่ายเงินเลย10คน นะบางวันก็มาคน2คนก็ยังลีลาอะไรอย่างเงี้ยยังรีรอใช้คำว่ารีรอนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับให้โอกาสทุกท่านเพราะเรื่องเงินเรื่องทองมันก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะ อ่ะ ชาวลัคนาราศีมีนเดี๋ยว ดวงกุมภาพันธ์นะครับ2568ครับช่วงนี้เงินดีนะมั่นคง เฮงปังรวยแน่นอนนะแล้วปีแหมปีเนี้ย มาเรียนโหราศาสตร์นะลัคนาราศีมีนจะดีมากเพราะดาวพฤหัสได้เกณฑ์ดีนี่นะเชียร์สักนิดนึงคลิปนี้ ขอขอบคุณทุกท่านครับเฮงปังรวยทุกคนครับสวัสดีครับ